มึงว่าพี่แก้ววันนี้เขาห่วงเอกสารนั้นแปลกๆป่าวะ
ก็นิดนึงอ่ะ แต่คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ตอนเนี้ย กูก็ห่วงแค่ไอรินนี่แหละ ไม่รู้มันจะเป็นตายร้ายดียังไง
แต่ก็อย่างที่พี่แก้วมณีบอกกันแหละ ถ้ามันยังไม่ตอบอ่ะ เดี๋ยวเย็นนี้กูจะไปหามัน
โอเค เดี๋ยว นั่นใช่พี่ชันเลยค่ะท่านประธานปะ
เฮ้ย น่าจะใช่ว่ะ มาทำอะไรวะ
งั้นก็ดี วันเนี้ย กูจะเคลียร์เรื่องลินให้รู้เรื่อง
ต่อมความเสือกกูเริ่มทำงานแล้วดิ
Let's go.
เฮ้ย พี่ชานนี่หว่า
โห มันจะอะไรเองอ่ะแค่นี้ ก็เจอกันหน่อยไม่ได้หรอ
อีกคนใครวะ มองเห็นไม่ชัดเลย
มันจะกลัวอะไรอ่ะคนไม่เห็นหรอก ถ้าเป็นอย่างนี้น่าเบื่อไม่อยากคุยด้วยแล้ว
ว่าเราเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่า
ไอโยเดี๋ยว เขาก็เห็นมึงหรอก
โอ้โหไม่งอนนะครับเธอ เดี๋ยวถ้าเรามาเจอกันบ่อยๆอ่ะคนอื่นเขาจะเห็น แล้วเราจะทำไงอ่ะ เธอเข้าใจเขาหน่อยดีนะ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 ไหนดูดิ โอ้โห วันนี้ผม perfect หน้าก็หล่อแต่งตัวก็ยิ่งหล่ออีกคนอะไรเนี่ยทำไมหล่อขนาดนี้เนี่ยไหน จุ๊บที หายหรือยัง
ไม่
อ้าว แล้วจะทำไงเนี่ยให้หายเนี่ย
ต้องมากกว่านี้
แล้ว มากกว่ายังไงอะ
มีอะไรกันวะ
มากกว่าอย่างนี้ไง
พี่ชานเดี๋ยวคนอื่นเขาไม่เห็น เชี่ย
ถ่ายเลยมึงถ่ายเลยถ่ายไว้เลยเป็นหลักฐาน
กูซูมเข้าไป ให้มันเห็นใกล้ๆว่าพวกมึงเนี่ยทำอะไรกัน
พี่ชาน
เฮี้ยจริงๆเลย คุยกับลินยังไม่พอนะ ยังมีหน้ามาจูบคนอื่นอีก
จริง